ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคนครตรังวันพุธที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับ เพราะว่าคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับ คู่แดงแสนชัยหรือว่าไอ้ใบเล่นะครับ ตัวนี้ชนะมาสี่ไฟต์ล่าสุดชนะบอลลอ 43 นาที ชนเป็นทุกตาเรื่อยๆ ใจเย็นๆ นะครับ เหนียวหนึบต่อข้างนักนะครับ มีปลายยอดนะครับ เพราะว่าโคแดงงามเพชรชูชัยขวัญใจเรือบิน หรือว่าไอ้รันเวย์ตัวนี้รู้จักขาดหน้าขาดตาแล้วนะครับ ตัวนี้ชนะมาห้าไฟต์ล่าสุดชนะนครตรัง 2 ชั่วโมง 18 นาทีนะครับ 2 ชั่วโมง 18 นาที เหนียวขี้แตกไปเลยครับ ตัวนี้นะครับ คู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางขวัญใจเรือบิน หรือว่าไอ้รันเวย์นะครับ อัดทุกราคา เล่นเป็น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เล่นเสร็จนอนก็ได้เลยนะครับ พบกันคู่เอกคู่ต่อไป โคโหนดงามเพชรภูแก้ว หรือว่าไอ้แมคโครนะครับ ตัวนี้ล่าสุดชนะนครตรัง 13 นาที ตัวนี้ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ชนเครื่องนะครับ มีปลายยอดที่หัวเจ็บครับ คอต่อข้างเป็นเพนะครับ ก็โคขาวศิลาชัยหรือว่าไอ้เสือขาวตัวนี้ชนะสามไฟต์แพ้หนึ่งไฟต์ เข้ากว้างต่อข้างแทงดีนะครับ ตัวนี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอ้แมคโคร เล่นแต่หัวทีนะครับ เล่นแต่หัวทีดีทุกเรื่องนะครับ ไอ้แมคโครนะครับ ทั้งขุดทั้งแทงนะครับ ทั้งต่อเป็นเพนะครับ เล่นไอ้แมคโครครับ สำหรับใครที่ว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เซียนฟลุ๊กด้วยนะครับ